สวัสดีครับอยู่กับผมแซมวิ่งครับ อู้อุ้ยพังนั่นน่ะไม่อันตรายจังวะ เอ้า จานตรง สวัสดีครับ มาแต่ไหนนี่
เอาอย่างงี้เอาแต่ไม่เคย
โอ้ โอ้จานแม็กนะโอ้จานแม็กสวัสดีครับ
นั่งอยู่สาม นั่งอยู่กันสามสี่คนเอ้าจันโต้งคนเดียวนะ
โอ้ ขุดสระคมเถอะวะ ตรงอันนั้นพังลงนี่ มันพังเลยบ่ อันนั้นอ่ะมันหักไหม ดูอ่ะ ว้า ไม่โคยืนได้ไหมนี่ ใช่ไหม ดูอ่ะ โอ้มันหักเว้ย
นายในนายเจ้า
อันตรายครับ ยืนต้องระวังครับ
แต่ว่าทะไปเลย ว่าจีนได้ไอ้เจ้าตุ้ยตาได้โผล่เลย
มันหักมาเป็นโพรงแล้วอ่ะ
ลูกเปรตดูสองไงนึงจะได้เซฟจ้าซ้ำ
โอ้ จานเต้ยใส่สุดบูมเลยครับ
เร็วนะ
แน่นเลยเนาะดินพอ
งับวิ่งเปรตเลย
กี่เมตรวะเนี่ย สุดมือมันได้กี่เมตรเนี่ย
โอ้ยเงี้ยหน่อยอิบมือแน่จัง
ยอมนะนี่ไม่บ้า
ว่าไปบ้านลิงจุ่มเนี้ย
เข้ามุมแล้วครับ สุดมือครับพี่น้อง แต่ทางนี้เป็นดินเหนียวอยู่นะแต่ทางนู้นอ่ะดินทรายอ่ะน้ำมันออกด้วยครับ มันก็เลยพัง ก็ ยืนระวังระวังเลยนะครับ ในคลิปก็มีเยอะแยะครับแมคโคร หักลงไปข้างล่างนะ <laughs> ฝีมือเหมือนกันครับ จารย์เต้ยครับ รูปจนเงา
เอ้ยลูกจะเงานี่คุ้นๆเลย
<laughs> แต่ขุดสระฝีมือจริง มามายืนดูนั่งดูทำทำมะเขืออะไรครับ เนี่ยว่างๆก็ขับรถไถมาหว่าจอด
เสือ เกิน
ว่างๆว่างๆก็ขับรถไถมาโด
ทำไปเป็น
หว่าจันแม็กยังไงนี่หึ โอ้แกปั้นครูสวยจัดเลยครับ เดี๋ยวดิโอ้ฝีมือ โอ้งานเนียนครับงานเนียน เออมันหักดีจังเนาะ เนี่ยดูเป็นโพรงแล้วอ่ะ <laughs> มันเป็นโพรงแล้วอ่ะพี่ ระวังเด้ออาจารย์ เอาใส่เลยครับ โอ้ แกดึงข้างสระเลยครับ พังว่ะอาจารย์ เห็นนะออกแหละ แต่ดินไม่ค่อยเละเท่าไหร่หรอกมันจะเละช่วงช่วงพื้นดินทรายอ่ะ โอ้น้องน้ำเหลืองไปไหนหนู <laughs> จัดไปครับจัดไปครับ <laughs> ทีมงานแต่ละคนครับ มีแต่หุ่นสมบูรณ์สมบูรณ์ทั้งนั้น จุ๋ย โอ้วิธียืนเก็บมุมนี้แปลกๆครับ ไม่เคยเห็นเลยครับ นี่ จารย์เต้ยนี่ยืนเก็บมุมลายนี้เลยครับ ผมก็เพิ่งเคยเห็นครับ เก็บมุมแบบจารย์เต้ยนี่ เออ เอ้ยสระมุมโค้งนะเนี่ยลูกพี่ ใช่ไหมแกต้องการความโค้งหรือเปล่า เออผมเพิ่งเคยเห็นครับ มุมโค้งครับพี่น้อง เพิ่งจะเคยเห็นครับว่าอายุทำไมแปลกๆมันโค้งไปเงี้ย มันก็สวยไปอีกแบบครับเออมุมนั้นก็โค้งนะ เออสวยว่ะทุกคน เออดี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 ดูดีดูดีผมเพิ่งจะเคยเจอนะทุกคน เพิ่งเคยเจอขุดสระมุมโค้งครับไม่มุมไม่มีเหลี่ยมครับ นี่ แสดงว่าเหลี่ยมไม่จัดครับ ไปกันได้ ว่าอายุทำไมยืนขุดแปลกๆยังไงก็ไม่รู้ครับก็เพราะว่าไม่เคยเห็นครับไม่เคยเห็นขุดสระโค้งๆมุมโค้งๆแบบนี้ครับแต่มันก็ สวยอีกแบบครับสวยไปอีกแบบครับ เข้าโค้งได้สวย เออเฮ็ดดีเฮ็ดดี <laughs> ไอชอบอ่ะ เออ เอาไปได้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ